ตอนนี้ครับเรากำลังจะไปจตุจักรครับเพื่อทำภารกิจบางอย่าง
Attention please for the passenger leaving the train at Makkasan Station.
ตอนนี้กำลังต่อรถไฟฟ้า BTS ครับ จะไปจตุจักรครับ
เห็นลูกนกเงือกเป็นลางๆขายอยู่ในร้านสัตว์เลี้ยงอะค่ะ แล้วสิก็เคยเห็นนกเงือกเป็นลูกนกเงือกที่จตุจักรครับ
เข้ากัน
แล้วเขามาตัดปลายปีกมันเลยบินไม่ได้ เอาแบบว่าเอาแตงโมให้มันกินเอาอาหารที่ไม่ใช่อาหารในป่ามาให้มันกิน นั่นแหละครับผิดกฎหมายครับ
ครับแม้เราจะมีกฎหมายคุ้มครองสัตว์ป่านะครับมีหน่วยงานกำกับดูแลอยู่หลายองค์กรด้วยกัน แต่นั่นก็ยังคงไม่เท่าทันกับความเจริญของเมืองเรามีชุมชนเมืองที่ขยายตัวออกไปอย่างรวดเร็วมากแต่ขณะเดียวกันเราก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของระบบนิเวศธรรมชาติน้อยมากนะครับนกเงือกก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ได้รับผลกระทบโดยตรงกับการพัฒนาของเมืองที่มุ่งเน้นไปที่ความสะดวกสบายของผู้คนเป็นหลักวันนี้เราจะพาไปสำรวจเรื่องราวของนกเงือกที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศทางธรรมชาติด้วยกันนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูเรื่องนกเงือกกันนะครับ นกเงือกครับเป็นนกขนาดใหญ่นะครับ ที่มีโหนกอยู่บนหัวครับ เนี่ยครับลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ มันมีรูปร่างที่ประหลาดเหมือนสัตว์โบราณเลยครับ จะเห็นได้ครับว่ามันมีโหนกขนาดใหญ่อยู่บนหัวครับ อาหารของนกเงือกครับ จะได้แก่พวกผลไม้ต่างๆครับ โดยเฉพาะลูกไทรครับ เนี่ยครับ และนอกจากนั้นนะครับ นกเงือกเป็นนกที่มีความน่าสนใจหลายอย่างมากครับ ทั้งความแปลกประหลาดของหน้าตาก็จะแตกต่างกันขึ้นไปอีกครับ ทั้งที่มีหงอนมีหนังถุงหนังใต้คอที่เป็นสีต่างๆ ที่สวยงามครับ และในประเทศไทยนะครับ มีนกเงือกอยู่ถึง 13 ชนิดเลยครับ เราจะไปสำรวจนกเงือกตัวจริงกับนักเรียนกันที่ผืนป่ามรดกโลกที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กันนะครับ ไปกันเลยครับ
นนท์ครับ เคนครับ ฮีโร่ครับ แดนครับ นิวค่ะ แก้มค่ะ ลีครับ
เห็นว่าตรงนี้เป็นรังของนกกก
นกกก
รัง
เพิ่งเคยมาดูครับ มีนกเงือกมันมาป้อนตั้งแต่เช้าเลย
ปากโพรงมันจะใหญ่มากขึ้นแล้ว ก็เอาไม้ มาแปะช่วยมันหน่อย ตอนนี้ไอ้ตัวเนื้อไม้จริงๆมันเปิดกว้างออก
มันเปิดกว้างแล้วอืม
แต่อันนี้ก็ปิด พอ
แม่เหงือก
แค่ปิดไว้แค่พอที่เข้าได้ครับ
อืม อ๋อ
แต่ว่าพอเข้าไปแล้วเขาก็จะอุดด้วยดินที่ปากรูอีก
อ๋อ อ๋อ ๆๆ
ครับ เพราะว่ารังในธรรมชาติมันเหลือน้อยแล้วตอนนี้ ต้นไม้ใหญ่มันไม่ค่อยมี
ไม่เกมแล้วอย่างงี้รังนี้ยังกลับมาใช้ได้อยู่ไหมคะ?
ครับ ใช้อยู่ครับ ปีนี้ก็ใช้อยู่ครับแต่ตอนนี้ออกไปแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ครับ
รังข้างถนน ผมเพิ่งรู้ว่านกทิ้งไปแล้วสาเหตุเพราะว่าคนยืนดูบนถนน ผมภาวนาในใจโอ้อย่าดูนานเลยเดี๋ยวมันตายนะ เคยทำซุ้มทั้งสองอันแต่คนไม่เข้า เมื่อเขาไม่เข้าเนี่ยพ่อมันไม่ป้อนนะครับ แม่มันออกได้มันออกทิ้งลูกตายในโพรง
นี่ลองมาดูอีกรังหนึ่ง อันนี้ก็เป็นรังนกกกเหมือนกัน เป็นรังที่เขาซ่อมไว้เหมือนกัน ใครเห็นรังแล้วบ้าง
เห็นตั้งแต่ตอนที่ยันเดินมา
ครับแต่เราอยู่ตรงนี้นานไม่ได้นะครับ เพราะว่านี่มันโล่งมากแล้วนกมันอาจจะเห็นได้ ตอนนี้
เขาอยู่ในป่านั้น
นกรังนี้ยังมีการใช้รังอยู่ เดี๋ยวเราเข้าไปดู
เราต้องเดินเงียบๆด้วยครับ เพราะว่านกเงือกอะมันจะระวังภัยมากครับ ตอนนี้เราต้องเงียบมากๆ รังนกมันอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวนกมันได้ยิน
นกกกการเลี้ยงลูกของนกกกก็คือเมื่อแม่มันเข้าไปอยู่ข้างในโพรง 5-10 วันมันไข่ หลังจากไข่ประมาณอีก 45-50 วันไข่ฟัก เมื่อไข่ฟักตัวเมียอยู่กับลูกแม่เนี่ยอยู่กับลูกอีก1 เดือน ตอนนี้นกกกตัวเมียจิกปากโพรงออกมาข้างนอกมาช่วยพ่อเอาอาหารไปเลี้ยงลูกลูกนกกกอยู่ข้างในปิดปากโพรงขังตัวอยู่อีก1 เดือน
เราถอยให้มัน ฟรีกันดีกว่า เพราะว่าเราอยู่ที่โล่งด้วย
เห็นค่ะลุ้นดีเมื่อกี้มันยังแอบอยู่ตรงพุ่มไม้ตรงนี้อยู่นี่ขนาดเบาแล้วนะเนี่ยยังต้องเบากว่านี้อีกจริงๆ
นกเงือกตอนนี้มันซุ่มตั้งแต่แรกว่ามันรู้ว่า เราอยู่ครับมันก็เลยไม่กล้าที่จะเข้ามาแล้วครับ
เราต้องรีบออกมาก่อนเพราะว่าพ่อและแม่นกเงือกมันรู้ว่าเราไปซุ่มดูอยู่ตรงนั้นไม่งั้นมันจะเป็นการรบกวนนกเงือก พรุ่งนี้ก็ยังมีโอกาสเข้ามาดูใหม่ได้ครับ
บ้านพักนักวิจัยนกเงือกสวัสดีครับ มากริบครับนี่คืออะไรอะครับ
ตัวนกกกพอดีมีคนเขาไปเดินป่าแล้วเขาเห็นมาก็เลยเอามาฝากอะไรเงี้ยสันนิษฐานว่าน่าจะโดนพวกหมาไม้กัดอันนี้เป็นตัวเมียฮะตัวเมีย เกตดูเราดูตรงเนี้ยไอ้ด้านหน้าเนี่ยถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยจะมีสีดำๆทั้งสอง จะนั้นเป็นสีเหลืองนี่ก็เป็นตัวเมีย
นกพวกนี้มันมีหัวข้างบนไว้ใช้ทำอะไรเหรอครับ
เขาสันนิษฐานว่ามัน เห็นอาจารย์วิไลเคยพูดว่ามันสันนิษฐานว่ามันอาจจะใช้ควบคุมอุณหภูมิอะไรเงี้ย
ข้างในมันตันไหมครับ
โอ้มันจะกลวงๆฮะ ข้างในเนี่ยมันจะกลวงเราเห็นใหญ่ๆแบบนี้แต่ว่าถ้าใช้มีดผ่าไปมันจะแบบข้างในคล้ายๆเป็นฟองน้ำ
จะออกมาจากโพรงต้องใช้เวลาประมาณกี่เดือนคะ
อย่างนกกกเนี่ยนะแม่มันเข้าไป3 เดือนแล้วมันออกมาแล้วหลังจากนั้นอ่ะอีกเดือนนึงอ่ะ ลูกนกมันถึงจะออกมาอะไรเงี้ยถ้ารวมแล้วตั้งแต่แม่นกเข้าไปจนถึงลูกนกออกมาเนี่ยมันรวมกันประมาณ4 เดือน อันนี้สำหรับนกชนิดใหญ่เนาะ อย่างนกแก๊กนี่มันจะออกกับลูกพร้อมกันเลยนั่นก็ประมาณ3 เดือน
ไม่เกิน6:30 เด็กทุกคนต้องไปถึงที่ซุ้มก่อน7 โมง